ครับสวัสดีครับ เช้านี้เราก็ออกมาเห็ดกันต่อนะครับ ท่ามกลางฝนตกครับผม เดินมาเขาลูกหนึ่งครับ เจอกำลังขึ้นตุ่มๆเลยครับ นี่นะครับ แอบอยู่
มีสองดอก
ถ้าสภาพอากาศฝนตกอย่างนี้ตลอดทั้งวันเนี่ย ดอกตุ่มๆอย่างนี้มันก็เน่าได้นะครับ นี่ครับหนึ่งดอก ดอกตุมๆงามๆเลยนะครับ ดอกกำลังสวยฮะ เป็นบรรยากาศช่วงเช้านะครับ แต่ว่าอยู่ในป่าทึบครับมันเลยมืดไปหน่อยครับ
ว้าว
นี่ครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ ยุงก็เยอะนะครับ เพราะว่าเริ่มเช้าแล้ว ถ้าเป็นกลางคืนนี่จะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ อยู่ใต้รากไม้ครับ ขุดลำบากหน่อย ดูนะครับ ดอกสวยๆเลยครับ
อันนี้เหยียบไปแล้วว่าไม่เอาแล้วนะ
นี่นะครับ ดูครับ
เหยียบไปแล้ว
ขึ้นเพิ่งจะขึ้นนะครับ มาเห็นอีกทีก็คือ ต้องบอกว่าสีมันกลมกลืนมาก ทำให้เราเดินแล้ว เดินเหยียบไปเลยก็มีครับ น่าเสียดายมาก ดูครับ กำลังตุมๆเลยครับกำลังแทงขึ้นมาจากดินเลยฮะ เสียงนี้ดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเลยฮะ มันจะแฉะๆหน่อยครับ ฝนตกทั้งวันยังไม่หยุดเลยครับ
พายุ
ตั้งแต่เมื่อคืนครับ พายุเข้านะครับ มีอีกดอกนะครับ โดนเหยียบนะครับ แล้วก็นี่ครับ
นี่ก็โดนเหยียบ
นี่โดนเหมือนจะเน่าด้วยนะครับ ตอนอันนั้นมีรอยเน่าอยู่ อยากจะเก็บไว้อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเก็บแล้วเดี๋ยว คนอื่นไม่เก็บไว้แบบเราครับ นี่ครับ สองดอกติดๆกันครับ
อื้อหือ ขาใหญ่มาก
ขาใหญ่ครับ ดอกสวย
พูดไม่ชัด
รากไม้เยอะนะครับ ขุดลำบากมากครับ
อันนี้มันสองดอกนะ
มีสองดอกเหรอ ใช่ เห็นแล้ว ตุ่มๆ
สวยนะ
ดอกใหญ่มาก นี่นะครับท่านผู้ชม กว่าจะได้มาเจอแต่ละหมู่นะครับ เล่นเอาซะเดินเหนื่อยนะครับ นี่ก็เดินเข้ามาประมาณ3ลูกครับ ขึ้นลงขึ้นลงแล้วก็หกคอมเมนตีลังกาครับ เพราะว่าฝนตกแฉะ กว่าจะได้มาเจอแต่ละหมู่นะครับ ความยากลำบากครับ แต่เราไม่ลดความพยายามครับ สุดท้ายเราก็มาเจอจนได้ครับ เดี๋ยวมาเริ่มถอนกันเลยครับ ดอกสวยจริงๆ ถ้ากล้องสั่นจะขออภัยนะครับ คือยุงกัดครับตบยุงครับ
สวย
ขึ้นกันแน่นเลยนะครับ ฝนตกทั้งวันทั้งคืนนะครับ
อันนี้ถ้าว่าไม่มาเจอตอนเย็นก็เน่า
ถ้าไม่มาเจอก็เน่าครับ ดูลักษณะนะครับ ดูคือแบบว่าใบปีกมัน
อันนี้ไม่มีหัวแล้ว
ใบมันเริ่มจะรู้สึกว่าจะนิ่มๆแล้วครับ เหมือนมันรับน้ำเยอะเกิน มันจะเริ่มแฉะแล้วมันจะเน่าแล้วครับ ก็ต้องเอาให้คุ้มค่าเหนื่อยหน่อยนะครับ เดินมาตั้งไกลฮะ ไม่เจอก็จะยังไงอยู่ ดอกนี้ดอกกำลังบานกำลังสวยนะครับ
นี่ตัวเล็ก
กำลังขึ้นก็มีนะครับ ดอกน้อยๆ เหมือนจะขึ้นไล่ๆไล่เรียกกันนะ ดูการด้านใต้ครับโอ้โห
อีกก้อนหิน
นี่มันอยู่ในป่าลึกหน่อยนะครับ เดินผ่านได้เลยครับ ถ้ามองไม่เห็น นี่ถ้าไม่ใช้ไฟฉายส่องนะครับ ไม่เห็น ก้านขาวๆนี่คือ เดินผ่านฉลุยครับ ไม่เจอแน่นอน สวยครับสวย ป่าบริเวณนี้จะเป็น ลูกรังหินนะครับ คือ
อืม
ต้องค่อยๆแทงครับ
ดีนะใช้มีด เมื่อวานใช้เสียงไม่ค่อยดี
ใช้เสียมคือเสียมทื่อหมดแล้วครับ เรางัดไม่ค่อยได้ด้วยงัดที เบี้ยวเลยครับเสียมงอครับ เอาหินออกมาเลยก็ได้ โอ้ย ถือว่าหมู่นี้ก็ เยอะใช้ได้อยู่นะครับ แต่อยากให้เจอเยอะกว่านี้ครับ นี่ครับหลายหมู่ครับ นี่ดอกครับ แล้วก็มีตุมๆนะครับนี่ครับตุมๆน่าจะเป็นตูมชุดสุดท้าย
เสียงคุกคคุกคำไม่ต้องสงสัย
เสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนี่คือ เราใช้ ถุงปุ๋ย มาเป็นไอชุดกันฝนนะครับ เพราะฝนมันตกทั้งวันครับ เดี๋ยวจะหนาวเป็นไข้เอาครับ ดึงได้แล้ว นี่ครับดูดอกนี้ครับโอ้โหใหญ่จริงๆครับ
ใหญ่
แต่มีแค่ดอกเดียวครับดอกใหญ่ขนาดนี้ ยุงก็เยอะจริงๆครับ แข็งไม่ถนัดนะครับต้องเอาฝั่งนี้ครับ
โอ้ย
ใหญ่สวยมากครับดู โอ้โหใหญ่จริงๆครับ
ดูสิ
ก้านก็โหดูก้านครับจะกัดล่มเลยครับ ชอบจริงๆครับ
หอม
หอมด้วย อยากให้ดอกใหญ่แบบเมื่อกี้นี่ขึ้น เยอะๆเลยนะครับ แต่เผอิญขึ้นอยู่แค่ดอกเดียว
ค่ะ
นี่ฮะนี่ดอก ถึงจะขึ้นมาครับ
ติดอะไรอ่ะ
ติดหินมันจะมีหินเยอะ
ติดแล้วอ่ะ อ๋อโถยขอโทษค่ะ
ตอนนี้ฝนเริ่มซาลงยุงก็มาแมลงก็มานะฮะ
ตอนนี้นี่ขี้เกียจล้างมากเลยค่ะ
ครับ ตอนนี้คือ ทั้งหมู่นะครับ ทั้งหมู่เลย ก็20กว่าดอก30ดอกได้ครับแต่ที่ชอบที่สุดคือดอกนี้ครับ โอ้โห ดูนะครับมัน
ตั้งเงิน
อลังการอะไรขนาดนี้ครับดู ครับเดี๋ยวขอ ใส่ภาชนะก่อนนะครับ นี่นะครับเจออีกหมู่แล้วนะครับ แต่ขึ้นน้อยนะครับ เราขึ้นไม่พร้อมกัน ดูครับอันนี้บานละและด้านหน้านู้น ด้านหน้านู้นเดี๋ยวซูมให้ดูครับนี่ครับ ยังตุมๆอยู่เลยครับ ขึ้นน้อยครับ แต่ก็ยังขึ้นนะฮะ เรามาขุดกันเลยครับ ดอกใหญ่ดอกใหญ่ ดูครับดูก้านสวยๆนะครับ สวยมาก ยุงก็เยอะนะครับ
ไหว
มันจะมีอุปสรรคนะครับมันอยู่ใต้กอไผ่นะครับรากกอไผ่มันเยอะหน่อย จะขุดยากหน่อยนะครับ การงัดการนี้ก็จะยากนิดนึงนะครับ แต่ดอกงามกำลังดีเลยครับ โอ้ สวยจริง อยู่ใต้หินนะครับ เสียงดังนี่คือรากไม้ขาดนะครับไม่ใช่ก้านเห็ดหักนะฮะ ยังขุดไม่ได้เลยครับ โอ้ยนี่ครับ ดอกตุมๆนะฮะ ก้านยังไม่โผล่จากดินครับ ส่วนมากถ้าก้านไม่โผล่จากดินก้านจะใหญ่ครับดูครับโอ้โหก้านอ้วนมากครับ นี่ครับ อ้วนจริงๆฮะ
ผัก
ดูดอกนี้ครับ ดอกใหญ่ครับ
โอ้คนไปทำผัก
ขุดยากนิดนึงนะครับ โอ้แต่ว่าดูครับ อุ้ยใหญ่จริงครับอันนี้ชอบเลยฮะ ก็มีอันเล็กอีกอันนึงฮะ ก็ได้จำนวนเท่านี้นะครับ ไม่รู้ว่าถึง10ดอกหรือเปล่า แต่ดอกใหญ่ดีนะครับ ก็คือหมู่นี้ขึ้นน้อยครับ หรือว่ามันยังขึ้นไม่สุดก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ได้จำนวนเท่านี้ แต่เรามาแล้วเราก็ต้องเก็บครับ รอไม่ได้ครับ